ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jaae family นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาที่ จังหวัดแพร่นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปตามหาร้านข้าวซอย ที่อร่อยที่เขารีวิวกันเยอะๆนะคะ คือข้าวซอยเจ๊เล็กนั่นเองค่ะ โอเค แล้วก็จะไป ตามร้านคาเฟ่ต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ไปกันเลย คนละขับนั่นเองค่ะ พี่หมีบ้าว กันเลย ทุกคนร้านข้าวซอยเจ๊เล็ก วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ปิดจ้า ก็เลยพามาอีกที่หนึ่งคือ ข้าวซอยอะไรนะพี่เก่ง อ๋อข้าวซอยบ้านกลางเวียงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมร้านกันเลยค่ะ ไปเลยไป ค่ะที่ร้านก็มีเมนูให้เลือกหลายอย่างนะคะ ได้แล้วค่ะของเอเป็นข้าวซอยไก่นะคะ น่าทานมากๆเลย ส่วนของพี่เก่งเป็นข้าวซอยรวมจัมโบ้ค่ะ แล้วค่ะคาเฟ่ที่แรกของเรานะคะ Ever Cafe ค่ะ ร้านน่ารักมากค่ะทุกคน ดูพี่หมี พี่หมี พี่หมีชิลเลยนะ เป็นไงคะ คาเฟ่แพร่ Ever Cafe เป็นไงคะครั้งแรก ดีไหม
ดีครับ
<laughs> บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีเค้ก มีกาแฟ ที่นั่งกว้างมากค่ะ ค่ะที่นี่เขายังมีที่พักเป็นโฮสเทลนะคะ ชื่อ Need a Nap ค่ะ ค่ะส่วนคาเฟ่ที่2นะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า ช่อแฮคาเฟ่นะคะ ครัวซองที่นี่นะคะ หอมกรอบอร่อยมากๆค่ะทุกคน ร้านก็จะเป็นสไตล์แบบ น่ารักน่ารัก แบบ art art นิดนึง วันนี้เอ๋สั่งน้ำแดงมะนาวโซดานะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ จบทริป มาเที่ยวมากินมาคาเฟ่ที่จังหวัดแพร่แล้วนะคะ ตอนนี้เอกกับ พี่เก่งนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ โอเค วันนี้ก็เต็มอิ่ม ตอนนี้ก็ประมาณ จะบ่าย 2แล้วนะคะ โอเค เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเอด้วยนะคะ ในช่อง Jaae Family ค่ะ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน โชคดีนะคะ